ครับสวัสดีครับมาพบกับผมมิสเตอร์รอยนะที่ช่อง Soccer Sniper เป็นประจำทุกวันเหมือนเคย ก็จะคอยหาสถิติหาข้อมูลหาอัปเดตตัวผู้เล่นเอามาฝากคุณผู้ชมคุณฟัง ทุกท่านนะเอาไว้เป็นข้อมูลในการตัดสินใจในการลงทุน ของเราในทุกค่ำคืนนะ วันนี้มันเป็นวันพฤหัสเนาะวันพฤหัสก็จะเป็นคิวของบอล ถ้วยยุโรปนะเป็นทางยูโรป้านะหลังจากเตะแชมเปี้ยนลีกมาแล้วเมื่อวาน อังคารกับวันพุธนะเดี๋ยวมาดูกันวันนี้ยูโรป้าผมจะเลือกคู่ไหนมาคุย ก่อนอื่นนะคุยถึงบอลเมื่อคืนก่อนบอลเมื่อคืนเมื่อวานผมให้คู่ลิเวอร์พูลกับแอตมาดริดนะ ให้แอตมาดริดไปก็เข้ามา4วันรวดนะแล้วก็มาโดนเมื่อวานนะ ลิเวอร์พูลชนะไปได้2-0นะก็พลาดไปสำหรับแอตเลติโกมาดริดนะลิเวอร์พูลได้จากมาเน่กับโจต้านะคนละลูก 2-0 ดูทรงเกมนะจากที่ดูเมื่อคืนนะแอตเลติโกมาดริดสู้ไม่ได้เลยนะครองบอลอยู่ 33% เองมั้งที่กราฟิกขึ้นมาช่วงท้ายเกมครองบอลน้อยกว่ามากและยิงเข้ากรอบไปแค่ ครั้งเดียวนะก็ พลาดไปสำหรับ แอตเลติโกมาดริดแต่ฟอร์มแรงจริงๆสำหรับลิเวอร์พูลนะทั้งถ้วยยุโรปและก็ในลีกนะ ตอนนี้ ลิเวอร์พูลน่าจะเป็นจ่าฝูงแล้วก็เข้าไปได้ รอบลึกๆเลยล่ะนะสำหรับบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก โดนไปสำหรับแอตเลติโกมาดริดแต่ยังเข้าอยู่นะสำหรับสเต็ปอ่ะเอาสเต็ปมาแก้ตัวหน่อยสเต็ปเมื่อวานก็เข้านะสเต็ปเข้าแต่บอลเต็งตายนะเมื่อวานสเต็ป3เมื่อคืนก็เข้าไปสวยๆนะ อินเตอร์ปอร์โต้แมนซินี่เกือบไม่ได้นะแมนซิมายิงทดเจ็บก็สเต็ป3เข้าไปใครไปสลับคู่ดีๆก็น่าจะ บวกกันอยู่นะแต่ว่าพลาดไปนิดหนึ่งสำหรับแอตเลติโกมาดริดเดี๋ยวมาแก้ตัวกันในวันนี้นะวันนี้เป็นคิวของบอลยูโรป้าครับผมเลือกคู่นี้มาคู่ระหว่าง BAYER LEVERKUSEN เจอกับ Real Betis นะวันนี้เล่นกันที่บ้านของ BAYER LEVERKUSEN นะเบอารีนาเตะกันตี 3เช่นเคยเดี๋ยวมาดูกันมีข้อมูลอะไรที่น่าสนใจเกี่ยวกับคู่นี้กันบ้าง เริ่มจาก Head to Head เลยนะ Head to Head คู่นี้ อยู่ในกลุ่มเดียวกันนะแล้วก็เล่น มีกลุ่ม4ทีมเหมือนกันมันก็จะระบบเหมือนของยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกนัดที่3นัดที่4ก็จะเย้าเยือนกันเลยนะเจอสลับกันนะนัดที่แล้ว Real Betis เล่นในบ้านเจอกับ เลเวอร์คูเซ่นก็เสมอกันไป 1-1 นะคู่นี้ยังไม่เคยเจอกันมาก่อนเจอกันเมื่อนัดที่แล้วนะแล้วก็มาเจอกันอีกทีก็คือนัดนี้นัดที่แล้วเสมอกันไป 1-1 นะ มาดูตารางคะแนนของคู่นี้กันหน่อยตารางคะแนนของคู่นี้ เลเวอร์อยู่ที่1นะมีแข่ง3นัดมี7แต้มชนะ2เสมอ1เบติสอยู่ที่2 7แต้มเท่ากันชนะ2เสมอ1แต่ลูกได้เสียทางเลเวอร์ดีกว่านะก็จะเป็นจ่าฝูงวันนี้เลเวอร์เปิดบ้านรับการมาเยือนของเบติส3ทีมที่น่าจะมีโอกาสเข้ารอบก็คือเลเวอร์เบติสแล้วก็เซลติก เดี๋ยวไม่ใช่สิทีมที่3นี่จะไม่ได้เข้ารอบนะทีมที่3นี่ตกรอบเลยนะเพราะมันไม่ใช่แชมเปี้ยนลีกนะอย่างแชมเปี้ยนลีกนี่ที่3มันจะหลุดมายูโรป้านะแต่ยูโรป้านี่ถ้าที่3นี่ก็คือลาก่อนเลยนะกลับบ้านเลย เอาแค่2ทีมเข้ารอบนะ เลเวอร์กับเบติสโอกาสจะดีกว่าทางเซลติกนิดๆนะเพราะตอนนี้ เลเวอร์กับเบติสมีตุนไว้แล้ว7แต้มเซลติกเพิ่งมี3แต้มแต่เซลติกมีโอกาสคว้า3แต้มนะ จากวันนี้เจอเฟรนซ์วาลอสนะก็น่าจะเก็บ3แต้มได้เพราะนัดที่แล้วก็ชนะมาแล้วนะนัดนี้ก็ถ้าชนะก็จะเป็น6แต้มแล้วเกิดคู่เลเวอร์กับเบติสมีผลแพ้ชนะก็ จะทำให้เซลติกไล่ขึ้นมาในอันดับ3นะที่ติดๆนะแล้วก็มีโอกาสไปเจอกันใน2นัดสุดท้ายอาจจะพลิกเข้ารอบได้นะสำหรับเซลติกเลเวอร์คูเซ่นกับเบติสก็ยังไม่มีทีมไหนที่แบเบอร์นะยัง 50-50 อยู่ยังไม่แน่ใจว่าจะได้เข้ารอบกันหรือเปล่านะก็ต้องดูนัดนี้ถ้านัดนี้ใครชนะมีโอกาสเข้ารอบสูงเลยสำหรับเลเวอร์คูเซ่นกับ Real Betis มาดูฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดของทั้ง2ทีมหน่อยทางเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่น6แมตช์ล่าสุดชนะ1เสมอ2แพ้ไป3นะฟอร์ม ค่อนข้างแย่เลยนะสำหรับเลเวอร์นะยิ่ง2นัดหลังเนี่ยเล่นในบ้านแพ้รวดทั้ง2นัดเลยก็คือนัดที่แล้วแพ้วบวกในบอลลีกมา 2-0 และก่อนหน้านั้นเดฟเบโพคาวก็ พลิกแพ้คาสลูคาบ้านเลยนะ2-1นะก็เป็นฟอร์มที่ยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะสำหรับเลเวอร์คูเซ่นเลเวอร์คูเซ่นชนะนัดสุดท้ายต้องย้อนไปนู่นเลยต้นเดือนตุลานะชนะอาร์เมเนียบิเลเฟลไป4-0หลังจากนั้นก็โดนบาเยิร์นถล่มไป 5-1 ฟอร์ม เรียกว่าหลังๆ5นัดนี่ยังไม่ดีเลยนะสำหรับเลเวอร์คูเซ่นตัวเจ็บเยอะด้วยล่ะเลเวอร์คูเซ่นนะเดี๋ยวมาดูกัน ว่านัดนี้จะมีตัวจริงหายกลับมาสักกี่ตัวเนาะ ส่วน Real Betis 6นัดล่าสุดชนะ3เสมอ1แพ้2นะก็ถือว่าฟอร์มอยู่กลางๆนะไม่ดีมากไม่แย่มากนะก็ยังมีชนะมีแพ้อยู่นะชนะ3นัดล่าสุดนี่โดนแอตเลติโกมาดริดถล่มมา3-0ก่อนหน้านั้นไปชนะบาเลนเซียมา 4-1 แล้วก็ชนะราโยไปเยกาโนไป 3-2 เสมอเลเวอร์ 1-1 แล้วก็มีแพ้เบียริวไป 2-0 นี่คือฟอร์มของ Real Betis ถ้าเทียบฟอร์ม6แมตช์ล่าสุดนะ Real Betis ดูดีกว่าแต่นัดที่แล้วเจอกันเสมอกันมา1-1เดี๋ยวมาดูลูกได้เสียของทั้ง2ทีมกันหน่อย เลเวอร์คูเซ่นเล่นไป15เกมยิงได้34เสีย20นะเฉลี่ยยิงนัดละ2ลูกกว่าเลยนะ ศูนย์หน้าเลเวอร์คูเซ่นยังดีอยู่นะดูจากประตูเฉลี่ยที่ได้ต่อเกม 2.2 2 ลูกขึ้นไปเนี่ยถือว่าดีเลยนะ ถ้าทีมไหนค่าเฉลี่ย2ลูกขึ้นไปเนี่ยผมคิดว่าดีเลยสำหรับเกมรุกเกมรับนี่เฉลี่ยนัดละไม่เกิน1ลูกเนี่ยอันนี้ถือว่าดีแต่ว่าเกมรับของเลเวอร์เฉลี่ย 1.33 ส่วนทางเบติส15นัดยิงได้น้อยไปหน่อยนะยิงได้27เสีย20นะเสีย20เท่ากันนะแข่ง15นัดกองหลังพอๆกันนะสำหรับค่าเฉลี่ยการเสียประตูของทั้ง2ทีมเดี๋ยวมาดูตัวผู้เล่นเจ็บตัวผู้เล่นแบนกันหน่อย ของทางเจ้าบ้านเลเวอร์นี่ยังเจ็บกันอยู่เยอะนะหลักๆก็จะเป็นในแนวรุกเลยนะ3ตัวปาลาซิออส พาติกชิกแล้วก็เบลาลาบี้นะอันนี้คือตัวรุก3ตัวแต่เบลาลาบี้นี่คือตัวสำรองเนาะพาติกชิกนี่คือหน้าเป้าและปาลาซิออสนี่คือ playmaker นะแล้วก็มีจูเลียนบอมการลิงเกอร์นี่เป็นมิดฟิลด์ตัวรับที่ยังเจ็บอยู่เหมือนเดิมแล้วก็ทิโมธีโฟซูเบงซ่าเป็นแบ็คขวาก็ยังเจ็บอยู่แต่ตัวนี้ตัวเจ็บค่อนข้างเยอะอยู่นะสำหรับ BAYER LEVERKUSEN ส่วนทางฝั่งเรอัลเบติสจะมีตัวเจ็บที่ลงไม่ได้ตัวเดียวคือซาบารี่นะยูซุฟซาบารี่ก็ยังลงสนามไม่ได้แต่ไม่เป็นไรตัวนี้เป็นตัวสำรองอยู่แล้วสำหรับ ยูซุฟซาบารี่มาดู11ตัวผู้เล่นตัวจริงกันหน่อย ทางเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่น 4-2-3-1 นะก็จะเป็นแผนมาตรฐานเลยนะของฟุตบอลสมัยนี้โกเป็นฮาเดสกี้นะโกจากฟินแลนด์ เซนเตอร์แบ็ก2ตัวเป็นโคซูนูและก็โจนาธานทานะทางฝั่งซ้ายเป็นฮาคินปี้ทางฝั่งขวาเป็นมานูเอลฟริมปง มิดฟิลด์ตรงกลาง2ตัวเดอมาบี้ลงมาแทนบอมกัดลิงเกอร์นะแล้วก็ยืนคู่กับแอนดริชมิดฟิลด์ตัวรุก3ตัวนี่ได้เดียบี้กลับมานี่น่ากลัวมากๆเลยนะได้เดียบี้หายเจ็บกลับมาแล้วแล้วก็ยืนตัวหลักคือฟอร์เลียงเวิร์ดนะนี่คืออนาคตของทีมชาติเยอรมันเลยเขามองว่าตัวเนี้ยน่าจะอยู่ในระดับเดียวกับโทมัสมุลเลอร์เลยนะตอนนี้อายุแค่18เองมายืนเป็นตัวจริงเป็น playmaker ตัวจริงให้กับเลเวอร์คูเซ่นแล้วส่วนทางขวาเป็นปาริโยข้างหน้าเป็นอาราลิโอนะเป็นศูนย์หน้าตัวสำรองแต่ที่เน้นเลยให้ดู2ตัวคือฟอร์เรนเวิร์ดกับเดียบี้นะเดียบี้นี่ก็ติดทีมชาติฝรั่งเศสไปเรียบร้อยนะแล้วก็ฟอร์เรนเวิร์ดเนี่ยฟอร์มดีมากๆมาดูทางฝั่งทีมเยือนเรอัลเบติสนะ 4-2-3-1 เหมือนกันโกเป็นบราโบนะเซนเตอร์แบ็กเป็นปัสเซล่ากับกอนซาเลส แบ็กซ้ายเป็นมิรันดาแบ็กขวาเป็นควนปาโบมอนโตย่านะมิดฟิลด์ตรงกลาง3ตัวเป็นคาวาโยกับกวาดาโดมิดฟิลด์ตัวรุกเป็นนาบิลเฟคีแล้วก็โจคินแล้วก็ลูบิอัลนะข้างหน้าเป็นอิเกเซียสอันนี้คือตัวผู้เล่นของทั้ง2ทีมนะเดี๋ยวมาดูราคากันหน่อยราคาวันนี้ให้เจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นเป็นต่อนิดๆนะเป็นต่ออยู่ปอแล้วก็ราคาสูงต่ำอยู่3ลูกนะ3ลูกเป๊ะๆเลย ราคาปอนะเจ้าบ้านเลเวอร์คูเซ่นต่อเดี๋ยวมาดูกันว่าวันนี้ผมจะเลือกทีมไหนวันนี้ผมยังเลือกไปที่เจ้าบ้านนะเลเวอร์คูเซ่นนะมุมเสมอน่าจะเยอะนะแต่ว่าผมมองว่าจากฟอร์มที่แย่มาหลายๆนัดเนี่ยนัดนี้ เลเวอร์คูเซ่นน่าจะกลับมาทำฟอร์มได้ดีเดียบี้กลับมาแล้วนะเดียบี้นี่คือตัวแอสซิสต์อันดับหนึ่งของทีมกลับมาแล้วก็น่าจะสร้างความแตกต่างในเกมรุกแล้วก็อย่างที่ผมเน้นไปเมื่อกี้คือฟลอเรียนเวิร์ดเนี่ยอันนี้คือชอบเป็นการส่วนตัวเลยนะมิดฟิลด์ตัวรุกพรสวรรค์เลยนะอายุแค่18เองนะตัวนี้ใครไม่เคยดูก็แนะนำให้ดูเลยนะตัวนี้น่าสนใจ ราคาปอเนี่ยมันอาจจะมุมเสมอออกเยอะก็จริงแต่ว่าผมมองว่าจากที่เลเวอร์คูเซ่นฟอร์มแย่มานานเนี่ยนัดนี้ผมว่ามันน่าจะดีนะและอีกสำคัญคือนัดนี้ ถ้าชนะเนี่ยน่าจะการันตีการเข้ารอบเลเวอร์คูเซ่นน่าจะเน้นสุดๆในนัดนี้นะ วันนี้ผมเลยเลือกไปที่ BAYER LEVERKUSEN นะขัดใจนิดนึงแต่ก็ ผมว่าได้ลุ้นสำหรับเลเวอร์คูเซ่นในนัดนี้นะ มันดีที่ฟอร์เรียงเวิร์ดแล้วก็เดียบี้นะผมชอบเดียบี้ที่ลงมาในนัดนี้นะ สเต็ป3ผมเลือกไป3ทีมแล้วกันก็คือกาลาตาซาราย PSV แล้วก็เซลติกแล้วกันเนาะเซลติกก็คือเป็นคู่ที่อยู่กลุ่มเดียวกับกลุ่มที่คู่ที่เอามาคุยนะกลุ่มเดียวกับเลเวอร์คูเซ่นกับเบติสนะ น่าจะได้อยู่นะสำหรับเซลติกนะเจอเฟรนวารอส โอเคสเต็ป3เป็นกาลาตาซาราย PSV แล้วก็เซลติกนะ3ตัวบอลเต็งเลือกไปที่ BAYER LEVERKUSEN นะราคาปอ ฝากไว้หน่อยนะไลน์ส่วนตัวของผม @scsn นะ @soccersniper ก็แอดเข้ามาพูดคุยสอบถามกันได้นะทุกเรื่องเกี่ยวกับฟุตบอลเลยอยากรู้เรื่องอะไรอยาก ถามทัศนะผมในเรื่องไหนเกี่ยวกับฟุตบอลก็คุยกันได้นะสนุกสนุกมีทั้งผมมีทั้งเพื่อนในกลุ่มนะตอบแลกเปลี่ยนทัศนะกันอยู่หรืออยากรู้ทัศนะของผม ในคู่อื่นๆนะที่ไม่ได้เอามาพูดในคลิปก็ถามกันเข้ามาได้ อีก2ช่องทางคือช่องทาง YouTube ช่องทาง Facebook ก็ชื่อเดียวกันเลย Soccer Sniper นะผมก็จะเอาคลิปเนี่ยไปโพสต์ไว้ในทั้ง2ช่องทางนะใครสะดวกดูทาง Facebook ก็ดูทาง Facebook ใครสะดวกดูทาง YouTube ก็ดูทาง YouTube นะอัปเดตพร้อมๆกันใกล้ๆกันก็ไปดูไปกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งกดแจ้งเตือนกด Subscribe กดติดตามทุกอย่างเลยเนาะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่ผมเอาข้อมูลมา ฝากในทุกๆวันเนาะวันนี้ผมเลือกไปที่ Bayer Leverkusen ราคาปอนะเดี๋ยววันนี้ผม ลาไปก่อนสวัสดีครับพบกันใหม่พรุ่งนี้